ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป random ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นของธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟคือราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถเช็ควันที่ดูราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID มาก็ได้นะคะ ใส่ตัวแอดแล้วก็ Kwang Tarot ค่ะ กวางฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามคลิปนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูดวงความรักของคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ คือไพ่5ถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่5ดาบนะคะ ตามด้วย1ดาบค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ห่างๆกันไปแล้วก็ได้นะคะไม่ได้พูดคุยกันมาสักระยะแล้วนะคะ อาจจะมีการแบบงอนๆกันอยู่นะมีเรื่องทะเลาะกันตลอดเวลาค่ะ เรื่องเก่าๆก็สามารถเอามาทะเลาะได้ตลอดเลยค่ะนะ แล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อย พูดคุยกันสักเท่าไหร่ หรือเวลาคุยกันเนี่ย ก็มักจะมีปัญหา ก็มักจะทะเลาะกันนะคะ คุยกันภาษาเดียวกัน แต่มักเข้าใจคนละแบบนะคะ หรือไม่ก็เวลาเราพูดอะไรไปเนี่ย เขาอาจจะมีอคติกับคำพูดเราเสมอเลยนะคะ แบบไม่ใช่อย่างที่เธอคิดหรือแบบไม่เห็นด้วยอะไรแบบนี้นะคะนะ มาดูต่อค่ะ มีไพ่4ไม้ค่ะ แล้วก็ไพ่10ดาบค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยอยู่ร่วมหอกันนะคะ อยู่บ้านเดียวกันแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้น แล้วก็แยกบ้านกันนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือการที่คุณไปคุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเนี่ย มีครอบครัวแล้ว ตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่รู้ เนี่ย คุณมารู้ทีหลัง แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะ มันมีความรู้สึกที่เรารักเขาไปแล้วอะ และตอนนี้คุณก็มีความรู้สึกที่แบบเจ็บปวดมากๆเลยนะ มันทิ่มแทงไปหมดเลยค่ะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ มาดูต่อกันค่ะมีไพ่7ถ้วยขึ้นมาจริงๆด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้จะต้องระวังว่ามีคนอื่นเข้ามาเกี่ยว มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอีลุงตุงนางนะคะ คุณอาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขาก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของคุณก็ได้ หรือคุณเนี่ยคุยกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว เขาเนี่ยไม่เคยชี้ชัดเลยนะคะว่าสถานะคุณกับเขาคืออะไรนะเขาพยายามที่จะเข้ามาทำดีกับเรานะคะแล้วก็ค่อนข้าง special มากๆเรารู้สึกได้อะว่าการที่เขาเข้ามาหาเราเนี่ยมันไม่ใช่ในฐานะเพื่อน มันมีอะไรที่มันมากกว่านั้น แต่พอมันเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้พูดให้มันชัดเจนนะคะว่าสรุปแล้วเราอยู่ในสถานะอะไรจะไปต่อแบบไหนนะคะนี่มีไพ่7ถ้วยขึ้นมานะความคลุมเครือเกิดขึ้นเลยค่ะไพ่ Strength ค่ะกวางมองว่าความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คาราคาซังค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวมา เวลาเขามีปัญหาอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาก็จะกลับมาพึ่งคุณ กลับมาให้คุณแก้ไขปัญหาอะไรแบบนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ความรู้สึกว่ามันตัดกันไม่ขาดอ่ะ แม้กระทั่งถ้าคนนั้นนะถ้าสมมตินะคะถ้าคนนั้นเขามีใครอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยก็มีโอกาสที่มีความรู้สึกว่าตัดไม่ขาดด้วยนะKing of Pentacles ค่ะคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะธาตุดินมีราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันค่ะดูแล้วเขา โปรไฟล์ค่อนข้างดีเนอะ ดูแล้วประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ดูแล take care แต่บางมุมมองอะค่ะเขาก็จะมีความไม่ได้เรื่องอยู่ นะคะมีความไม่ได้เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นอาจจะแบบเป็นคนที่แบบคุยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะหรืออาจจะไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกของเราเป็นยังไงมีความเย็นชามีความเฉยชาอะไรแบบนี้นะคะแบบนั้นก็ได้หรืออาจจะตรงกันข้ามกับแบบนี้ที่กวางพูดไปก็ได้นะก็คือคนคนนี้เขาอาจจะ พยายามแอคตัวว่าตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วแต่จริงๆแล้วอ่ะ ตัวเขาอ่ะยังไม่ถึงนั้นเลยนะคะแล้วก็ต้องมาพึ่งพาคุณเสมอนะคะทำให้คุณมีความ ขึ้นมาในหัวค่ะว่าจะไปต่อดีกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะอ่ะ มาดูต่อกันนะคะมาเปิดคำตอบกันว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะ มาตอบคำถามของคลิปนี้กันนะคะว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะกวางจะแบ่งแยกออกมาเป็น จะไปต่อแล้วความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นยังไงบ้างจะดีขึ้นไหมนะคะจะชัดเจนขึ้นหรือเปล่านะคะส่วนอีกคำถามหนึ่งเนี่ยค่ะก็คือถ้าพอแค่นี้เลยนะไม่เอาแล้วกับความสัมพันธ์นี้นะคะจะได้เจอใครใหม่ไหมนะหรือว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยจะต้องอีลุงตุงนางอยู่คาราคาซังอยู่หรือเปล่านะคะอ่ะมาดูคำถามแรกกันค่ะถามว่าไปต่อแล้วจะเป็นยังไงนะคะไพ่ใบแรกค่ะคือไพ่ The World ค่ะตามด้วยไพ่ Judgment ค่ะ แล้วก็ไพ่7เหรียญค่ะ9ถ้วยค่ะแล้วก็ Queen of Cup ค่ะตรงนี้ค่ะไพ่ขึ้นมาว่ามี Judgment แล้วก็มีไพ่ The World ไพ่อยากให้อดทนหน่อยนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันก็ต้องมีอุปสรรค แหละ นะคะ อันเนี้ยในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจะมีโอกาสชัดเจนขึ้นได้นะคะเขายังคงรักคุณและยังเห็นเป็นตัวจริงอยู่นะ ยังอยากที่จะมีบทบาทในชีวิตคุณนะคะแล้วก็ยังคงรู้สึกว่าการอยู่กับคุณนั้นมีความสุขและคุณเนี่ยก็เติมเต็มความสุขให้กับเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่ามันมีไพ่7เหรียญนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปในรูปแบบแบบ ค่อยเป็นค่อยไปอะไปแบบเนิบๆอะ slow motion มากๆเลยนะคะดังนั้นนะถึงบอกให้อดทนค่ะถ้าคุณรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่และคุณไม่อยากที่จะ มองหาใครอื่นแล้วนะคะ งั้นก็อาจจะต้องลองอีกสักตั้งหนึ่งนะส่วนความรักความสัมพันธ์ที่ เขามีเจ้าของแล้ว ที่เขามีเจ้าของแล้วนะกวางมองว่าถ้าไปต่อเนี่ยเขาก็จะเลือกคนของเขานะ เนี่ย นะเขาก็จะเลือกคนของเขาไม่ได้เลือกเรานะคะมันก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้ในที่สุดอาจจะต้องจบลงก็ได้นะคะกวางแยกเป็น2กรณีเนาะ มาดูต่อค่ะคำถามต่อไปค่ะถ้าคุณจะพอล่ะไม่เอาละกับความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง มีไพ่9ดาบขึ้นมาค่ะ Emperor ค่ะ ตามด้วย3เหรียญค่ะ แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะใบสุดท้ายก็คือ The Wheel of Fortune ค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะว่าถ้าคุณจบกับความรักความสัมพันธ์นี้ไปแล้วจะไม่ได้เจอชีวิตดีๆ ไม่จริงเลยค่ะคุณจะมีชีวิตดีๆแน่นอนนะคะนะ คุณจะมีชีวิตดีๆแน่นอนก่อนหน้านี้ค่ะคุณอาจจะมีความทุกข์ระทมเยอะแยะมากมายเนอะ ความรักความสัมพันธ์คุณมีอุปสรรคจนคุณรู้สึกแบบท้อแท้ไปหมดเลยนะคะถ้าคุณอยากจบความสัมพันธ์นี้ ไม่ต้องกลัวว่าทางข้างหน้าจะไม่มีใครมาให้ความรักกับคุณนะไม่ต้องกลัวเลยคุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เขา ดูแล take care คุณเป็นอย่างดี นะคะ ดูแล take care คุณเป็นอย่างดีเข้าใจความรู้สึกของคุณนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นแต่ถามว่าเวลาคุณจบความรักความสัมพันธ์นี้ในช่วงแรกแน่นอนนะคะคุณก็จะเครียดแล้วก็มีกำแพงให้ตัวเองนะคะจากคนที่เป็น introvert อยู่แล้วอ่ะก็จะ introvert หนักเข้าไปอีกนะ หนักจนที่แบบ วันเสาร์อาทิตย์ที่จะต้องไปท่องไปเที่ยวเนี่ยค่ะคุณก็เก็บตัวอยู่บ้านไม่ยอมไปไหนเลยนะคะเห็นไหมมันมีกำแพงไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นน่ะถ้าคุณจบแล้วคุณอยู่แต่ในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองเนี่ยค่ะ คุณจะไม่ได้เจอใครแน่นอน นะจะไม่ได้เจอรูปแบบในเพื่อนของเพื่อนแล้วก็จะไม่ได้เจอรูปแบบออนไลน์หรืออะไรด้วยนะคะนะ คุณต้องออกไปข้างนอกค่ะ ออกไปข้างนอกไปพบปะปาร์ตี้ไปเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปปาร์ตี้ไปพบปะเพื่อนฝูง แล้วคุณจะได้เจอคนดีๆ แล้วโชคชะตาชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป อันนี้ก็เป็น choice มันเป็น guideline นะคะ มันเป็น guideline มันไม่ใช่หมายถึงว่าอุ้ยทุกคนน่ะ มันจะต้องเป็นแบบนี้ จะต้องเลิกกัน หรืออะไรแบบนี้นะคะ กวางจะไปบอกให้ทุกคนแบบเลิกเนี่ย มันก็คงเป็นไปไม่ได้เนอะการที่เราจะเลิกกับใครสักคนนึงเนี่ย มันก็ต้องใช้อะไรที่แบบ ต้องคิดมาแล้วถี่ถ้วนแหละแล้วมันก็มีผลกระทบอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ มันไม่ใช่พูดว่าโอเค ฉันจะเลิกกับเธอ แล้ววันรุ่งขึ้นเลิกได้เลย โอ้มันเป็นไปไม่ได้นะคะกวางคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ เอาเป็นว่าอันนี้มันเป็น guideline แล้วกัน ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้จริง ๆ อยากจะรู้แน่ชัดจริง ๆ กวางแนะนำให้มาเช็คดวงส่วนตัวกวางนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้รูปสำหรับกวางนะ กวางไม่จำเป็นต้องใช้รูปนะคะ อยากให้แค่มีชื่อ ชื่อเล่นก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องชื่อจริง อยากให้แค่มีชื่อ แบบคุณเคยคุยกับเขาแล้วแบบนี้ค่ะนะ ถ้าเป็นแบบนี้กวางสามารถดูดวงให้ได้เลยค่ะ สามารถดูดวงให้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีชื่อเลย ไม่มีอะไรเลย ไม่วันที่ไม่มีรูปเลยเงี้ย อันเนี้ยมันก็จะสื่อยากหน่อยนะคะ ก็สื่อยากหน่อย กวางไม่รู้ว่าคนที่ถามถึงนั้นคือใครมีตัวตนจริงหรือเปล่านะอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นคำตอบของคลิปนี้นะคะ เปิดไปจบแล้วนะอ่ะกวางขอไพ่ข้อความหน่อยค่ะ ข้อความที่เขาน่ะ ลึกๆนะ ในใจของเขาว่าอยากจะบอกกับเรานะ อ่ะใบแรกนะเขาบอกว่า เขาไม่ชอบเลยค่ะเขาไม่ชอบในการที่คุณเนี่ยไปพูดคุยกับคนอื่น นะคะ แสดงว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะชาวธาตุไฟก็เข้าใจแหละ คนเป็นไฟเนอะมันร้อนแรง เมษสิงห์ธนูเนี่ยสามราศีเนี้ยเป็นราศีที่มีเสน่ห์จริง ๆ ค่ะ นะคะ เมษสิงห์ธนู <laughs> มาดูต่อนะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบค่ะ เขาบอกว่า คุณเนี่ยเหมือนเข้ามาสอนอะไรมากมาย ในชีวิตเขาในเรื่องของความรักในเรื่องของต่างๆด้วยนะคะ ให้บทเรียนอะไรกับเขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อีกใบหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยพยายามมามากในการที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะแล้วเหมือนแบบคุณไม่สนใจเขาเลยนะเขาคิดว่าอย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็ไพ่ข้อความเปิดไปหมดแล้วนะคะ ก็เสร็จไปแล้วในหัวข้อที่ว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้จริงๆอ่ะกวางเคยทำหัวข้อนี้ไว้แล้วนะ เป็นแบบ random ค่ะ สามารถไปกดดูได้ใน playlist นะ มันมีอยู่ หลาย EP เหมือนกันค่ะ ลองไปดูดูนะคะวันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย